การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเกาะสมุย หรือ พี อี เอ เกาะสมุย ตั้งอยู่ สามสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ หนึ่ง ตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายอนุวัฒน์ ทองชิด เป็นผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเกาะสมุย มีจำนวนพนักงานและลูกจ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ เจ็ด ตำบล และมีจำนวนผู้ใช้ไฟฟ้ารวม สี่หมื่นสองพันสามร้อยเจ็ด ราย พี อี เอ เกาะสมุย ได้ดำเนินการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก โดยจัดให้มีคณะทำงานศูนย์ราชการสะดวก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มประสิทธิภาพการบริการให้แก่ประชาชนที่มาใช้บริการ มุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับความสะดวก รวดเร็ว โดยมีมาตรฐานระบบงานเชื่อมโยงการทำงานร่วมกัน เพื่อให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในการบริการของภาครัฐ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน สาม หัวข้อหลักได้แก่ หนึ่ง ก่อนเข้าสู่จุดให้บริการ สอง ระบบจุดให้บริการ และ สาม ระบบสนับสนุนการให้บริการ ก่อนเข้าสู่จุดให้บริการ ศึกษาความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการ มีการสำรวจตามหลักสถิติเพื่อให้ทราบความต้องการของผู้รับบริการ โดยการให้ผู้รับบริการกรอกแบบสอบถามจำนวน สี่ร้อย ราย และนำผลสำรวจมาวิเคราะห์ เพื่อนำไปปรับปรุงการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น งานบริการ มีการจัดตั้งบอร์ดประชาสัมพันธ์ คู่มืองานบริการต่างๆ มีศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้ผู้มาใช้บริการได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นปัจจุบัน มีบริการรับเรื่องร้องเรียน และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการให้บริการในด้านต่างๆ ของ พี อี เอ เกาะสมุยอีกด้วย เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น โดยไม่มีพักเที่ยง ตลอดจนสามารถชำระค่าไฟฟ้าผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส และ พี อี เอ Smart Plus ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย สถานที่ให้บริการ มีรถบริการสาธารณะวิ่งผ่าน สามารถเดินทางมาติดต่อได้สะดวก มีป้ายสัญลักษณ์บอกทาง รวมถึงยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นรถเข็น ที่จอดรถ ทางลาด มีกริ่งสามารถกดเรียกพนักงานให้มาบริการ และห้องน้ำคนพิการที่มีราวจับที่แข็งแรง พร้อมปุ่มกดฉุกเฉิน นอกจากนี้ภายในพื้นที่ให้บริการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ เพื่อให้สอดคล้องตามมาตรฐานที่กำหนด พื้นที่ให้บริการ มีการออกแบบระบบการให้บริการ เพื่อให้สามารถอำนวยความสะดวกได้ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการ มีพื้นที่ให้บริการอย่างเพียงพอสะดวกสบาย โดยมีการกำหนดพื้นที่ให้บริการเป็น สาม ส่วนได้แก่ หนึ่ง จุดคัดกรองลูกค้าและระบบคิว สอง บริการรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้าและรับข้อร้องเรียน สาม บริการชำระค่าไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีป้ายกำกับในสถานที่สำคัญหรืออันตรายไว้อย่างชัดเจน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นอีกด้วย การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า เช่น น้ำดื่ม จุดชาร์จแบตโทรศัพท์ เครื่องชั่งน้ำหนัก จัดพื้นที่มุมรับรอง มุมชี้แจงลูกค้า และห้องน้ำที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลตามเวลาที่กำหนด การออกแบบระบบงาน มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ เช่น การขอใช้ไฟฟ้าผ่านระบบงานบริการลูกค้าอัจฉริยะ Smart Customer Service System หรือ พี อี เอ Cost เพื่อยื่นขอใช้ไฟฟ้าผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยตนเอง แอปพลิเคชัน พี อี เอ Smart Plus ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบค่าไฟฟ้า ค้นหาสถานที่ชำระเงินค่าไฟฟ้า การแจ้งเหตุกระแสไฟฟ้าขัดข้อง การชำระค่าไฟฟ้าและค่าบริการต่างๆ การติดตามข่าวสาร ประกาศดับไฟล่วงหน้า และระบบรับฟังเสียงของลูกค้า พี อี เอ วี โอ ซี System ระบบคิว มีการใช้ระบบจัดการคิวเป็นจุดคัดกรองลูกค้า ได้จัดให้มีพนักงานคอยแนะนำ เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและเป็นธรรม โดยผู้มารับบริการไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มใด ๆ การจัดสรรบุคลากร ได้มีการกำหนดจำนวนพนักงานในการให้บริการ โดยพิจารณาจากจำนวนผู้ใช้บริการในแต่ละวัน รวมทั้งจัดให้มีเจ้าหน้าที่จุดคัดกรองคอยตรวจสอบ ดูแลการให้บริการ และจัดให้มีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ตลอดเวลาทำการ มีการจัดตารางเวรในช่วงพักเที่ยง และมีการสร้างแรงจูงใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน เช่น การคัดเลือกพนักงานดีเด่น การมอบของที่ระลึกตามอายุการปฏิบัติงาน ระบบจุดให้บริการ บุคลากรด้านบริการ มีการแสดงการจัดลำดับขั้นตอนที่ง่ายต่อการให้บริการ และพัฒนาระบบ วันทัชเซอร์วิส ในเขตเมือง ติดตั้งมิเตอร์แรงต่ำไม่เกิน สามสิบ แอมป์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการร่วมกับระบบสมาร์ทการ์ดรีดเดอร์ มาเชื่อมโยงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ โดยผู้มารับบริการจะได้รับความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ในแต่ละช่องทางของระบบออนไลน์ที่พัฒนาขึ้น เช่น ระบบการขอใช้ไฟผ่านอินเทอร์เน็ต ตรวจสอบสถานะทุก สอง ชั่วโมง ซึ่งหากมีคำร้องเข้ามาในระบบ จะแจ้งเตือนที่หน้าจอรับคำร้อง และดำเนินการต่อทันที ระบบการจัดการข้อร้องเรียน จะต้องเข้าพบลูกค้าภายใน ห้า วัน และสามารถปิดข้อร้องเรียนได้ภายใน สามสิบ วัน ระบบการประเมินความพึงพอใจ จะมีกล่องประเมินความพึงพอใจหรือ สไมล์บ็อกซ์ ที่จุดให้บริการ และมีการรวบรวมผลการประเมินความพึงพอใจในแต่ละเดือน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขการให้บริการ คุณภาพการให้บริการและการจัดการข้อร้องเรียน มีการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตามที่คู่มือกำหนดไว้ มีการบริหารจัดการข้อร้องเรียนจากหลากหลายช่องทาง เช่น พี อี เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสองเก้า สปน หนึ่ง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  ศูนย์ดำรงธรรม พี อี เอ Smart Plus และ พี อี เอ วี โอ ซี System โดยมีการจัดทำข้อร้องเรียน เอส แอล เอ พี ห้า มีการแต่งตั้งคณะทำงานการจัดการข้อร้องเรียน เพื่อเป็นกลไกในการแก้ไขปัญหา และคณะทำงานติดตามข้อร้องเรียน เพื่อป้องกันการเกิดข้อร้องเรียนซ้ำ ระบบสนับสนุนการให้บริการ มีการแต่งตั้งคณะทำงานจัดการข้อร้องเรียนเฉพาะเรื่อง ให้มีประสิทธิภาพตามคู่มือการบริหารจัดการข้อร้องเรียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อนำมาปรับปรุงและแก้ไขข้อร้องเรียนที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว การแก้ปัญหาที่ท้าทาย พี อี เอ เกาะสมุยมีการประชุมปรึกษาปัญหาไฟฟ้าดับ เกิดจากสัตว์ ต้นไม้ และแนวทางการแก้ไขโดยใช้ Snake Guard Bird Guard เชิญชวนประชาชนให้แจ้งเหตุ และมีส่วนร่วมในการตัดต้นไม้ การทบทวนปรับปรุงการดำเนินงาน มีการนำระบบ เอส แอล เอ ข้อตกลงระดับการให้บริการ พี หนึ่ง ถึง พี สิบเอ็ด มาใช้ เพื่อลดปัญหาการรับส่งงานผิดพลาด ช่วยให้ระบบงานสามารถดำเนินการได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว ลดต้นทุน ลดการสูญเสีย มีการติดตามผลการดำเนินงาน มีระบบประกันคุณภาพ คิว เอ for เอส แอล เอ จัดให้มีข้อเสนอแนะการปรับปรุงพัฒนากระบวนงาน หรือ คิว ไอ อาร์ อีกด้วย การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการจัดอบรมเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้อง พี อี เอ เกาะสมุย ได้จัดส่งพนักงานเข้ารับการอบรมการสร้างจิตสำนึกงานบริการ หรือ Service Mind มีการพูดคุยด้านงานบริการ Service Talk อย่างน้อยสัปดาห์ละสองวัน มีการประชุมหารือถึงปัญหาอุปสรรคเดือนละหนึ่งครั้ง โดยผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเกาะสมุย เป็นประธานการประชุม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหาอุปสรรค ประเมินประสิทธิผลของการให้บริการ หรือข้อร้องเรียนจากผู้ใช้ไฟฟ้า มาทบทวนปรับปรุงการให้บริการ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มีระบบให้ผู้ปฏิบัติงานค้นหาข้อมูลไว้ในระบบ เค เอ็ม เอส โดยสามารถดึงข้อมูลจากระบบมาใช้ในการแก้ปัญหาหรือตอบปัญหาจากลูกค้าได้โดยสะดวก การบูรณาการการวางแผนระบบ มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่น นำระบบ Smart Card Reader มาเชื่อมโยงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ โดยผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ต้องนำหลักฐานและไม่ต้องกรอกคำร้องขอใช้ไฟ มีศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารผ่านระบบ Info Center การสำรวจ ออกแบบ ระบบไฟฟ้าโดยเชื่อมโยงกับระบบ จี ไอ เอส พี อี เอ Map สามารถค้นหาข้อมูลต่างๆ ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ให้มีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การพัฒนาระบบ Call Center มีการให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีระบบ ไอ วี อาร์ เพื่อช่วยในการสืบค้นข้อมูลประวัติการขอรับบริการของลูกค้า ซึ่งจะสามารถนำมาวิเคราะห์ พัฒนางานบริการให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น พนักงาน Call Center มีการติดตามประเมินผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ Call Center เป็นประจำทุกเดือน รวมทั้งมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงระหว่างการให้บริการ เอส แอล เอ ของเจ้าหน้าที่ Call Center การขับเคลื่อนการให้บริการด้วยนวัตกรรม มีงานบริการตรวจสอบมาตรฐานการติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในอาคาร ผ่านระบบ ไลน์ วิดีโอคอล เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของลูกค้า การปรับเข้าสู่ความเป็นดิจิทัล พี อี เอ เกาะสมุย มีการปรับตัวเข้าสู่ความเป็นดิจิทัล โดยนำนโยบายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ สี่จุดศูนย์ มุ่งเน้นพัฒนาคนด้วยนวัตกรรม พัฒนางานด้วยเทคโนโลยี มาผนวกกับงานด้านบริการ ให้บริการที่เกินความคาดหวังของลูกค้า โดยมีแอปพลิเคชัน พี อี เอ Smart Plus ซึ่งสามารถเชื่อมโยงแบบเรียลไทม์ในทุกเวลาและทุกสถานที่ การพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ มีการเปิดบริการรับชำระเงินค่าไฟฟ้า ยื่นคำร้องขอใช้ไฟที่ พี อี เอ Shop ตั้งแต่เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ทุกวัน มีเครื่องฆ่าเชื้อไวรัส ยู วี ซี ให้บริการสำหรับลูกค้า สามารถฆ่าเชื้อธนบัตร กุญแจ และอุปกรณ์ต่างๆได้ นำสินค้าโอท็อปมาวางจำหน่ายที่สำนักงาน เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ด้านผลลัพธ์ มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการผ่านช่องทางต่างๆ เช่น สำรวจความพึงพอใจการจัดการข้อร้องเรียนผ่านทาง พี อี เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสองเก้า ความพึงพอใจจากระบบ Customer Smile Feedback ความพึงพอใจของคู่ค้า คู่ความร่วมมือ ความสะดวกในการติดต่อราชการ พี อี เอ เกาะสมุย มีมาตรฐานการให้บริการตามระยะเวลาคู่มือประชาชน และได้มีการสำรวจความพึงพอใจหลังบริการ นอกจากนี้ งานชำระค่าไฟฟ้า มีการบริการหลากหลายช่องทาง เช่น พี อี เอ Shop พี อี เอ Smart Plus กรุงไทยคอนเน็ก เคาน์เตอร์เซอร์วิส ตู้รับชำระเงินอัตโนมัติ พี อี เอ อีเพย์ หักบัญชีเงินฝากธนาคารอัตโนมัติ บัญชีบัตรเครดิต มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการ สามารถใช้บริการได้จากทุกที่ทุกเวลา และติดตามสถานะงานได้ เช่น ระบบข้อร้องเรียน พี อี เอ วี โอ ซี System ระบบการขอใช้ไฟฟ้าทางอินเทอร์เน็ต พี อี เอ Cost ระบบ ดี เอ็ม เอส เอ็กซ์ สนับสนุนงานต่อกลับการใช้ไฟฟ้า กรณีถูกงดจ่ายไฟ
การไฟฟ้าเกาะสมุย ยินดีให้บริการครับ